ทำไมคริสเตียนถึงควรจะรัก พระเจ้ามากกว่าคุณพ่อคุณแม่ เป็นคำถามที่ดีมากครับ ที่จริงแล้ว ถ้าไปอ่านพระคัมภีร์เราจะเห็นน้ำพระทัยของพระเจ้าว่า พระเจ้าบอกว่าให้เราเคารพบิดามารดาของเรา เชื่อฟังเขาขณะที่เรายังเป็นเด็กอยู่นะครับยังอยู่ภายใต้การดูแลเขา และชีวิตของเราจะไปดีมาดีและอายุยืนนานที่จริงแล้วพระเจ้าสนใจมากนะครับให้เรารักพ่อแม่ของเรา แต่ว่าพระเจ้ารู้ว่ามนุษย์เนี่ยมีจุดอ่อนก็คือว่าความรักของเรานี่ไม่สมบูรณ์ หลายครั้ง ที่เรายังไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยความรักของเราที่มีต่อพ่อแม่เนี่ย เป็นความรักที่มีข้อแม้เช่นถ้าพ่อแม่ซื้อตุ๊กตาให้เราก็ดีใจรักพ่อแม่หรือว่าถ้าพ่อแม่ให้ทรัพย์สมบัติบอกว่าจะเขียนพินัยกรรมให้เราก็รักแต่ถ้าพ่อแม่บอกไม่เขียนพินัยกรรมให้เราคงโกรธเราก็ไม่อยากทำดีกับคุณพ่อคุณแม่เราเพราะความรักของเรามีความจำกัด แต่ว่าพระเจ้ารู้ว่ามันคำตอบของมนุษย์เนี่ยจริงๆความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เนี่ย ก็คือไม้กางเขน ไม้กางเขนมีสองแบบคือแนวดิ่งและแนวนอนถ้าเรารักพระเจ้าสุดหัวใจ เราจะรักเพื่อนมนุษย์ เหมือนกันถ้าเรารักพระเจ้าสุดหัวใจความรักของเราที่มีต่อพระเจ้าก็จะ มากขึ้นอีกที่พี่มีต่อพ่อแม่ขอโทษนะฮะความรักของเราที่มีต่อพ่อแม่จะมากขึ้นอีกและเป็นความรักแบบไม่มีข้อแม้ง่ายขึ้นทำให้เรารักคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นสนใจมากขึ้นคริสเตียนที่กลับใจจริงๆนะครับและรักพระเจ้าจริงๆนะผมไม่ได้บอกว่าคริสเตียนทุกคนรักพระเจ้าสุดใจคริสเตียนหลายคนไม่ได้รักพระเจ้าความรักที่เขามีต่อพ่อแม่ก็เลยแย่ลงแล้วก็ไปอ้างอย่างงู้นอ้างอย่างนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องกลับบ้านไม่ต้องไปไม่ต้องทำ การบ้านไม่ต้องไปช่วยเก็บกวาดบ้านแต่อ้างพระเจ้าเพื่อออกไปเที่ยวกับเพื่อนที่โบสถ์ไม่ได้นะครับถ้าท่านรักพระเจ้าจริงๆเนี่ยรับรองเลย คนที่รักพระเจ้าจริงๆจะรักคุณพ่อคุณแม่สนใจคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูเอาใจใส่ ซื้อของขวัญวันเกิดให้ โทรไปหา ที่จริงแล้วเป็นผลดีต่อคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกมารู้จักพระเจ้าและรักพระเจ้าสุดหัวใจชีวิตครอบครัวจะดีขึ้นที่จริงแล้วการรักพระเจ้าสุดหัวใจทำให้ความสัมพันธ์ต่อ มนุษย์ทุกคนรอบข้างเราไม่ใช่เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ดีขึ้นหมดเลยเพราะเราจะรักคนให้อภัยคนดีต่อคนแม้ว่าเขาจะไม่ดีต่อเรา ครับก็อยากจะหนุนใจนะครับว่าเรื่องการมาเชื่อพระเจ้าไม่ได้ขัดกับเรื่องชีวิตครอบครัวที่จริงทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้นก็อยากจะหนุนใจคุณนะครับที่ ถามเนี่ยว่า ให้ รักพระเจ้าสุดหัวใจจริงๆอย่าเป็นคนมือถือสากปากถือศีล พูดว่ารักแต่ไม่ได้รักพระเจ้าจริงๆถ้ารักพระเจ้าจริงๆ พระวิญญาณจะให้ความรักกับท่านให้ไปรักคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นและทำกับทำดีกับคุณพ่อคุณแม่มากกว่าเดิมสิครับเคารพเขา และพระเจ้าจะอวยพรให้ท่านมีอายุยืนนาน และไปดีมาดีครับ